ไอบอลมึงไม่เล่นบัตเตอร์ไฟอ่ะ
My power is limitless.
เดี๋ยวกูเล่นลูกรักก็ดีกว่า
เอาไอ้เหี้ยแทงเขาไม่มีใครเอา
เออไปเปรี้ยวแป๊บ เดี๋ยวหั่นศพ
มึงก็เอาแท็กดิมึงยังไม่กดอ่ะ
น่ะเขาก็แทงให้มึงแล้วไง
วันเสาร์ไอ้เหี้ยไอ้เว้ยเล่นกับแม่งสองคนใช่ไหมแม่งแม่งสุ่มได้แต่เธอล่าเธอล่ากับไอ้นั่นใช่ไหมอะไรวะ
มึงคอยดู มึงคอยดูไอ้เหี้ยนี่นะไร
อลิส
ไอ้เด็กดอกอ่ะเออ
ประโยชน์ มึงคอยดูไอ้เหี้ยนี่นะไรประโยชน์ดึง
แม่ง แม่งบอกไอ้เหี้ยกูดูขาเธอล่าแล้วแล้วแม่งมาบอกกูเว้ยเฮ้ยบอลเธอล่านมโคตรใหญ่
ดึงเหี้ยๆมาฝั่งเรา แทงแล้ว
เขาเห็นไอ้สัตว์เขาอยู่หน้าจอเขาก็เห็นมึงไม่ต้องบอก
ไม่เว้ยตอนนี้มึงออกไปมึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยไอ้ไปบอกยาดยาดมาเล่นฮุกวอลมาตาสุดท้ายแล้ว อืมแล้วพอเข้าไปเด็กดอกเสร็จแล้ว เลื่อนอีกทีโทโร่ตาต่อไป เด็กดอกโทโร่ อีกครั้งหนึ่งอ้าวเหี้ยไม่ใช่เด็กดอกละกดไปอีกทีไอ้เหี้ยไอ้ก็ได้โทโร่อยู่โทโร่สามครั้งติดแม่งจะซื้อแล้วเนี่ย
ไงพี่ ได้ยอน
รู้สึกไงครับกับการได้โทโร่กับเด็กดอก
มึงรู้ไหมว่าวันเนี้ยตอนเช้าสุ่ม
เออ
skin ได้ไอริส
ฮะ
skin ไอริสอะ
สุ่มล็อตนี่อะนะ
คือได้อยากจะเล่นเลยอะ
กูได้รถตะขี้มึงรู้ป่าวได้อะไร หกสิบเพชรทำทุน
ได้
เฮ้ยฝั่งเราอะไรไงมัน
โคตรเชี่ย
โอ้ยเหี้ยว่าจะ
ได้ยี่สิบแปดเพชรดิเหี้ยโคตรหัวร้อนอ่ะ
บอกว่าได้เพชรแลโหอะไรวะ
วันนี้มึงทำกูให้ เอาเคียวไปปั่นหน้าแม่ง
ทำไมเน็ตคนเน็ตกากมันโหลดเสร็จกว่าคนก่อนคนเน็ตเน็ตเร็ววะ
เมื่อคืนกูยังงายเลยเหี้ย นายแป้ง
ฝั่งเราอะไอ้เหี้ยเนี่ยกาก
นายแป้งโหดเว้ย
มึงต้องออกเลือดให้หมดเลยย้อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่นะในกลุ่มไม่ค่อยมีคนนี่เหี้ย
คนพร้อมแล้ว
กูขอเล่นบนกูขอเล่นบน
ไอ้ยัด
ย้อนเดี๋ยวคอยดู
มึงเคยเห็นเปล่า
ย้อนแทงไอ้เหี้ยเลือดเต็มหลอด
ย้อนแทงไอ้สัตว์
ย้อนที่ไหนมันแทงวะ
คอยดู
ออกเลือด
มาเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟแทงให้
มึงไปฟาร์มไม่ใช่เหรอ
ก็ไปฟาร์มไง มึงจะให้กูเดินทะลุกำแพงออกไปไง
ที่กูเล่นยาคูฟาร์มอ่ะ
ยัดมึงเล่นแหละ
น้องเปรี้ยว
มึงออกเลือดไอ้สัตว์แล้วจะมีประโยชน์กับทีม
เปรี้ยวหั่นศพ
มึงเล่นอะไรอ่ะแอตแทกเหรอแอตแทกเกอร์เหรอ เฮ้ยอันนี้มึงก็ต้องออกเลือดเหมือนกันออกเลือดอย่างเดียว damage ไม่ต้อง
แน่แน่แน่
ไม่ตาย
แทงเลยเหี้ยนี่ค่ะ
ผมไม่ตายเชียว
ผมคือจอห์นวิก มึงฆ่าหมากู
อ๋อ เจอไอ้นี่ว่ะหอกปาล์มไว้เหี้ย
ใครเล่นหอกวะ ใครเล่นหอกบอกกูมาไอ้สัสโอ้ยพี่เชี่ยบอลมึงจะพูดทำไมว่าหอกฟาร์ม เฮียแม่งมาหากูเลยเนี่ยเนี่ยอยู่กับกูเลยเฮีย
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงขอเลเวลสี่ก่อน
เออขอดูก่อนไอ้เฮีย เนี่ย เออเตอเอเจ้เอเจ้เจ้เจ้เฮ้ย
โอ้ชิงชิงชิง
ช่างช่างช่าง
โอ้
อย่ามายุ่งกับกูพ่อตายบ้านบึ้มอ่ะมึงเอาเปล่า
ถ้ามึงแพ้ถ้ามึงแพ้
เออ พ่อตายบ้านบึ้ม
แม่งนี่แม่งเอา
พ่อตายบ้านบึ้มอย่ายุ่งกับกู
มึงไม่บวก
พ่อมึงตายบ้านบึ้มไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิโป้
เอ้ยเหี้ยกูลองหมดแล้ว
เย็ด
มึงเชื่อปะ
แป๊บนึงนะทำไมลูกรักกูมาอยู่นั่นน่ะ เก็บเลือดก่อน
กูแวนบวกไม่ชนะ
อืมอร่อย
แวนกา แต่ถ้ามึงเจอ
โอ้ยเบื่อหอกฟาร์มว่ะไอ้เหี้ยมีแพ้ก็เพราะแม่งอะไร
โอ้ย ไอ้สัตว์
ช่วยระยะ
เอ้ยไอ้บอล
มึงคิดถ้าแวนหนึ่งตัวแล้วปะทะทีมเราห้าหกตัวมันจะแพ้ไหม
เอ้ามึงไม่เวลสี่เหรอ
เออ
กูก็คิดเวลสี่ไอ้เหี้ยจะให้มึงวิ่งมึงกระซวกใส่เขาหน่อย แต่ไปเอาเต่าก่อนไปเอาเต่าก่อนแล้วมึงก็ตีคีบอีกตัวหนึ่งอ่ะน่าจะเวลสี่
คอยดูตอนนี้แหละ แทงแน่
มึงก็เดินเข้าป้อมมาดี เลือดจะได้เพิ่ม ฝั่งนู้นกูเจอปิโป้ฟาร์มอ่ะ
แบตฉันควรจะเหลือประมาณแปดสิบกว่า
แน่ รู้ว่าปอยังจะวิ่งก็
ขอเวลด้วย ขอเวลด้วย
รู้ว่าปอยังจะไปเดินเล่นในป้อมเขาอีก
คนดีเว้ย อุ้ยพ่อออกมาพ่อออกมา
ไอ้เหี้ยแหลกกันแต่
ไอ้บอล พ่อมึงอยู่ เร็วๆออกมาพ่อมึงอยู่อะ
แหลกกี้
ไม่
ไม่
โอ้ย
ไม่
เต็มปีเลยแม่ง
กูเสียเพื่อนกูไปห
กูแหลกพวกมันแห่ละไอ้เหี้ย
นึ ง มึงไม่เวลสี่ด้วยแหละประเด็น
แล้วใครบอกให้มึงเขาไปบวกกับไอ้ควาย
เฮ้ยยอนไหวเปล่าเดี๋ยวไม่ไปช่วย
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ไปช่วย
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ยัดมึงก็ต้องแทงให้ทีม
อุ้ยเชี่ยพ่อมาพ่อมาพ่อมา
พ่อมา
โอ้ยพ่อมากูไปอะไรไอ้เหี้ย
ปิดเกมเร็วพ่อตามแล้ว
เฮ้ยไอบอลพ่อมาเร็วๆไอ้สัส ลิปโป้นี่ก็เปรี้ยวจริงเลยเล่นอะไรกับกูนักหนา มึงเล่นอะไรกับกูนักหนา เอาไปตบด้วยปีกนางฟ้า
กูจะเอาไอติมอุ่นยัดปากมึงอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟมาหากูแน่นอน รู้สึกได้ โอ้โหใช่ด้วยไอ้เหี้ยบอล โอ้ย
อะไรวะ
เออมึงอย่ามาเน่
น่าเล่นมันตายแล้ว กูเล่นดวง
อย่า
เว้ยแหละฮะไอ้เหี้ยแหลกอีกไอ้ตัด
ลาดแมง ไอ้เหี้ยมึงอย่ามายืนให้บัตเตอร์ไฟดิ
ทำไมเขาไปตั้งชื่อว่าหน้ากาก
มันรู้สึกว่าเนอะ
พอแล้วแล้วไอ้เหี้ยไม่มาช่วยมึงแล้ว
ก็เห็นมึงค้างไง
แหลกโว้ย
โหลดเกมอะไรวิ่งมาเนี่ย
ลงอาหารปะ
มันน่าจริง
ไปแล้วนะ
บ้านแตกสะแลกขาด
เจ๊เคกูเดินทะลุกำแพง ทำไมกูโหดแม่งเริ่มไม่เดินตามกู
โอ้โห
นิวกูอะไร
ห้าสิบเลย
แม่งไม่รู้แม่งเล่นได้สามร้อยห้าสิบด้วย
ไปเล่น
มึงดูดีด้านบนน่ะ มึงดูด้านบนนี่มากี่ตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยสู้ๆนะเล่นบนอ่ะ
แปดตัวเลย
โหเล่นล่างนี่แบบหนักมากเลยอ่ะ
หนักเว้ยเลยไอ้เหี้ยมึงยืนฟังก็ได้
ดูเล่นล่างนี่เหี้ยโอ้ยมาตั้งสิบกว่าตัว
มึงดูด้านบนนี่มากี่ตัว
ตัวเดียวเองแค่แวนเนลซิ่งกลัวอะไรวะ
เดี๋ยวตีแม่งต้องแตกมากี่ตัว
ไปดูเขาชิบหายว้าว
ไอ้
เกมป้อมแม่งมึนได้ด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยแค่มึงตีป้อมแล้ว
มึงจะไปบวกตัวตัวงั้นมึงก็แพ้อยู่ดีมึงรู้เปล่า
ทำไมรู้สึกเหมือนมันจะมีพ่อมา
เดี๋ยวก่อน
เย็บป้อมยังไงวะ
ไม่ไปไอ้นั่น
เฮ้ยอยู่อยู่ในป่าอยู่ในป่า
เดี๋ยวกูล่อตีนให้
ไอ้เหี้ยแหลก
บอลมึงก็ยืนเฉยกับบอลไปเล่นกลางเล่นกลางไอ้บอล
ไอ้ควาย
ไปเดี๋ยวพี่เปรี้ยวไปหา
ไปเลยเหี้ย สภาพ
เดี๋ยวเปรี้ยวหั่นศพ
เขาทำไมเขาไม่ทำ skin เปรี้ยวเข้ามาวะมันเตอร์ไฟ skin เปรี้ยว
ออกของเยอะๆเลย
กูไม่เข้าดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยแทงเราขออยู่หลังนายสิ แทงแทงมันจะเล่นกูแล้วแทง จะเอาเหรอกูเปรี้ยวหั่นศพนะเว้ย
ดาบแสบ
โอ้ยเหี้ย
กูบวกแล้วกูแพ้แน่เลยเฮียไม่อยู่แล้ว
ลิปโป้ยืนให้มอนตีเหี้ยโคตรโหด
ช่วยกูด้วย กูเกลียดมึง
มึงดูลิปโป้กันเถอะเมื่อกี้ยืนให้มอนตีไอ้เหี้ย
เกมอะไรวะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปบอลตก
หนัก
มาแล้วน้องเปรี้ยวหั่นศพมาละ
ก็ถึงก็ตายเลย
สองต่อสิบนี่หมายถึงอะไรวะ
เกมว่าอะไรวะ
ฆ่าเขาสอง
ดูน่าจะหัวร้อน
เอ้ย
โว้ยเอ้ยไม่ช่วยไม่เล่นเลย แล้วกูไปยืนเกิดกับเหี้ยอะไร
ไงเพื่อนดูสามเวลา
เอาบอลเงินน่ะเก็บให้ละ
เก็บใครให้วะ
No please don't kill me my friend don't kill me don't kill me
มึงบอกว่าร้านเพื่อนกู
อะไรคือฟักยูมีพยานอธิบายให้กูเข้าใจ
ทำไมไม่ได้อะ
ดีเว้ยไอ้วันนี้ไอ้ไอ้มีเบสเบสส่วนตัวหนึ่งวัน ไอ้มีเบสวันหนึ่ง
ไม่อยากได้เลยเนี่ย
ใช้ให้คุ้มนะเว้ย
ไม่อยากได้
แล้วไม่เท่าไหร่
ดีใจน่าดูเลยเฮียได้
เหมือนกูลืมหยิบคณิตมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกับเฮียไอ้ก็ได้เหมือนเฮียไอ้อะหยิบหยิบเล่มสองมา
ไม่รู้แหละรู้แค่ว่าห่อแล้วอะ
เฮ้ยมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงเปรี้ยวเหรอกูเปรี้ยวหั่นศพนะเว้ย แนว
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ควายตาย
อยู่เฉยๆเล่นเกมจบไหมสัตว์
ยอนกูหายไปไหนเนี่ยอุ้ยยอน ยอนกูตายโคตรเทพ
กลับบ้านไปเห็น
ตายจากกูก็ได้
อยู่อย่างนี้นี่เองเราเข้าใจแล้วเนส ขอบคุณครับจาน
ไอ้กูได้เด็กดอกมาสิบวันอะเล่นเปล่า ถ้ามันส่งให้ได้กูส่งไปเลยอะสิบวัน
เว้ยไอ้เหี้ยกูแทงอยู่เว้ย
แม่ไอริส
เงอหวัดดีเราเอง
ถามกูอยากเลยว่ากูอยากเล่นมึงหรือเปล่า
มันบอกไอ้เหี้ยมึงมึงรู้จักไอ้เน่เพื่อนกูเปล่า
ยังไงให้ได้ร้อยวะ
เออไอ้นี่อยากได้ skin นี้
ไม่เว้ยไอ้เน่อะไอ้เน่อะเล่นนาคอสเก่งกว่ามึงอีก ยืนจ้องมังกรแล้วมังกรตาย
เฮ้ย
เออแล้วเห็นเว้ย
เพราะกูเปล่าวะ
กูถามว่ามึงจะยืนจ้องมังกรทำไมวะมันบอกว่า ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เอ็มาตายเพราะใครเหรอไอ้เคียบอลปึ๊บปึ๊บตาย
ตอนนั้นเล่นกับไอเน่บอล ไม่เล่นนาคอสเล่นนาคอสเล่นไงนาคอสพูดนาคอสเล่นไง
เออมีตอนหนึ่งกูเล่นกับไอ้เนสสองคนไปเจอแบบสามคนที่เหลือแม่งน่าจะมาด้วยกันแม่งเป็นเด็กหมดเลยเว้ย
No please don't kill me
ประมาณปสามอ่ะ
ปสี่เนี่ยที่
โอ้ยเหี้ย
ปสามปสี่นี่แหละไอ้เหี้ยไม่อยู่แค่นี้แหละแล้วแม่ง
เฮ้ยแทงรอกูด้วย
ดันป้อมเลยแม่งอยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยบอล บอลแทงโดนลุมโซมแล้วไอ้สัส โอ้ย เฮ้ยเหี้ยโดนลุมโซม
ไม่เดินเลยอ่ะ ไม่เดินเลยสามคนอ่ะ
ยอมแพ้เหรอไอ้เหี้ย
เรื่องกับน้องกูอ่ะเดินไม่ล่างอ่ะป้อมข้างแตกหมดเลย
เดี๋ยวกูต้องงานก่อน
มาช่วยกูหน่อยดิเหี้ยเออ
มึงพูดง่ายเนาะกูดับอนาถตอนมึงพูดกันแล้ว
คุยกันล่างโอ้โห
กราบกรุ๊ปแปลว่าอะไรวะ สัตว์ตบจริงเลย เฮ้ยกระเป๋ากูไปไหนเนี่ย
ห้องงานเราไอ้เหี้ยกูตาย
รู้เลยว่าพวกมึงยังไม่ท้องแน่
โอ้ยเหี้ยเจ็บ ไปละ
ตายไอ้เหี้ย